โอเคครับผมวันนี้ผมก็มาถึงเกี่ยวม่วงเฮลนะครับ สวยงามมากนะตรงนี้ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะครับมีธรรมชาติสวยงามมากแล้วก็จะมีปิ่นโต แล้วก็จะมีวิวถ่ายรูปนี่นะครับ นะแล้วก็จะวิวก็จะไปด้านหลังนู่นที่นี่นะครับจะเห็นวิวกว้างๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคนไหนที่มาก็มาเที่ยวได้นะครับที่จังหวัดน่านนะครับขึ้นทาง บ่อเกลือนะครับนะรถก็สัญจรไปมาง่ายนะครับติดอยู่ข้างทางเลย แล้วก็จะมีร้านอาหารในนี้อยู่บนดอยเลยนะครับนะไม่ได้อยู่พื้นที่ราบในนี้อยู่บนดอยนะแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดู เข้าไปในร้านว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในร้านเลยนะครับผม อันนี้คือหน้าร้านเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่หน้าร้านก็จะมีที่ถ่ายรูป เต็มเลยนะครับ นะ ก็จะเป็น มุมถ่ายรูปต่างๆนะครับแล้วก็ขึ้นมาก็จะเป็นวิวแบบนี้เลยนะครับเข้าไปได้นะครับแล้วก็จะมีสองชั้นถ้าตรงเข้ามานะครับก็ปฏิบัติตามกฎนิดนึงนี่นะครับนะ แล้วก็วิวร้านก็จะสวยมากๆนะครับใครเข้ามาก็ มาแวะมาเที่ยวได้นะครับวิวที่นี่สวยมากเลยนะครับ นี่ นะครับ สวยมากแล้วก็บริการดีด้วยนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นวิวที่สวยงามมากนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาเที่ยวจังหวัดน่านนะครับก็มาเที่ยวได้นะ นี่แวะมาเลยร้านนี้บริการ เกี่ยวม่วง ฮิวนะครับนี่ วิวสวยมากๆนะครับ ตอนนี้เข้ามาข้างในนะครับเราก็ให้ดูวิวเสร็จแล้วนะครับสวยมากนะครับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาก็ มาถ่ายรูปหรือว่ามานั่งมาช้อปปิ้งหรือว่าแวะกินกาแฟได้นะครับที่นี่สวยจริงๆนะครับข้างในของผมตรงนี้ก็ด้านหลังผมก็จะเป็น ร้านนะครับนั่งแล้วก็ด้านข้างผมตรงนี้ ข้างๆผมตรงนี้ก็จะเป็นวิวนั่งชมวิวไกลๆนู่นเลยนะ ไกลนู่นสวยมากๆนี่ก็จะอยู่บนเขาบนดอยแล้วก็จะมีวิวถ่ายรูปทางด้านนู้นสองแล้วก็ทางด้านนี้นะครับนะ จะเป็นวิวแบบถ่ายรูปสวยมากๆนะครับแล้วก็ นี่ก็จะมีแบบ ลงไปชั้นล่างด้วยนะครับ นะก็จะมีชั้นล่างนี่คือบันไดบันไดลงไปชั้นล่างนะนี่จะมีอยู่สองชั้นนี่ก็จะลงไปชั้นล่างนะครับเดี๋ยวเราลงไปชั้นล่างก่อนดูนะครับ นี่ เลยเราลงไปชั้นล่างนะ อืม นี่ชั้นล่างก็จะเป็นวิวนะครับนี่ลูกหลานก็จะมาเที่ยวฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางขึ้นทางนู้นก็ขึ้นลงมาได้นะครับข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ วิวข้างหลังก็โอ้โหจะสวยเหมือนสวยมากๆนะครับนี่ดูครับ สวยมากโอเคครับอย่าลืมเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาที่จังหวัดน่านหรือว่ามาเที่ยวจังหวัดน่านนะครับก็อย่าลืมแวะที่ร้านนี้นะครับก็วิวสวยนะครับก่อนอื่นนะครับจะผ่านไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ